กฎหมายวันละนิดพิชิต ก.พ.และท้องถิ่น EP 6 สรุปพรบ.บริหารราชการแผ่นดิน 2534 ถึงฉบับที่ 8 พุทธศักราช 2553 ตอนที่ 2 มาตรา 4 ให้มีการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ดังนี้ 1. ระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง เป็นการปกครองแบบรวมอำนาจการปกครอง Centralization มี 4 รูปแบบดังนี้ 1. สำนักนายกรัฐมนตรี 2. กระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง 3. ทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง 4. กรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวง 2. ระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค เป็นการปกครองแบบแบ่งอำนาจการปกครอง Decentralization มี 2 รูปแบบ 1. จังหวัด 2. อำเภอ 3. ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น เป็นการปกครองแบบกระจายอำนาจการปกครอง Decentralization ตามพรบนี้ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ. 2. เทศบาล 3. สุขาภิบาล 4. ราชการส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายกำหนด ปัจจุบันมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท. ดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ. 2. เทศบาล 3. องค์การบริหารส่วนตำบล อบต. 4. กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร 5. เมืองพัทยา 6. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง ส่วนราชการส่วนท้องถิ่นในพรบมีสุขาภิบาล แต่ปัจจุบันสุขาภิบาลไม่มีแล้ว เพราะได้ยกฐานะเปลี่ยนเป็นเทศบาลแล้ว ตอนทำข้อสอบให้อ่านโจทย์ดีๆ ถ้าถามอปท.ในพรบนี้ ให้ตอบตามพรบนี้ แต่ถ้าปัจจุบันให้ตอบตามอปท.ปัจจุบัน การแบ่งราชการออกเป็นส่วนต่างๆ ให้กำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือน โดยคำนึงถึงคุณภาพและปริมาณงานของส่วนราชการนั้นๆ แนวคิดรูปแบบการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมีอยู่ 3 หลักใหญ่คือ 1. หลักการรวมอำนาจการปกครอง Centralization หมายถึงการรวมอำนาจปกครองทั้งหมดไว้ที่รัฐส่วนกลาง คือการบริหารราชการส่วนกลางอันได้แก่กระทรวงทบวงกรมเป็นผู้ดำเนินการปกครองมีลักษณะสำคัญดังนี้ 1. มีการรวมอำนาจในการบังคับหน่วยการปกครองต่างๆไว้ที่ส่วนกลาง เพื่อให้ส่วนกลางสามารถใช้อำนาจในการบังคับบัญชาได้อย่างเด็ดขาด และทันต่อสถานการณ์ 2. มีการรวมอำนาจในการวินิจฉัยสั่งการไว้ที่ส่วนกลางเมื่อเกิดปัญหาต้องมีการตัดสินใจอำนาจในการตัดสินใจวินิจฉัยสั่งการขั้นสุดท้าย จะอยู่ที่ส่วนกลางหน่วยการปกครองส่วนกลางจะมีอำนาจในการสั่งการครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศ 3. มีการรวมอำนาจในการบังคับบัญชาไว้ที่ส่วนกลาง 2. หลักการแบ่งอำนาจการปกครอง Decentralization คือการที่ราชการบริหารส่วนกลางแบ่งอำนาจหน้าที่ที่เป็นของราชการบริหารส่วนกลางบางส่วนให้กับราชการบริหารส่วนภูมิภาค แต่เจ้าหน้าที่การแต่งตั้งโยกย้ายการบังคับบัญชายังเป็นของราชการบริหารส่วนกลางอยู่ โดยมีลักษณะสำคัญดังนี้ 1. มีการแบ่งอำนาจที่เป็นของราชการบริหารส่วนกลางบางส่วน 2. อำนาจในการสั่งการควบคุมบังคับบัญชา ยังเป็นของราชการบริหารส่วนกลาง 3. หลักการกระจายอำนาจการปกครอง Decentralization คือการมอบอำนาจการบริหารราชการแผ่นดิน โดยมอบอำนาจทั้งในด้านการเมืองและบริหารให้กับราชการบริหารส่วนท้องถิ่น โดยมีลักษณะสำคัญดังนี้ 1. มีการแยกหน่วยการปกครองเป็นนิติบุคคลต่างหากจากราชการบริหารส่วนกลางมีความเป็นอิสระในการกำหนดนโยบายการบริหารงานการจัดทำบริการสาธารณะ และจัดทำงบประมาณมีเจ้าหน้าที่ของตนเอง 2. ผู้บริหารมาจากการเลือกตั้ง 3. มีความเป็นอิสระในการดำเนินงานราชการบริหารส่วนกลางมีเพียงอำนาจในการกำกับมิให้มีการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย